สวัสดีครับ พบกับ AlpineAsiaChannel นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตัวโมเดลใหม่ของ Alpine นะครับ iLX-W660E กันนะครับ ตัว iLX-W660E ก็คือตัวเครื่องเล่นที่มีหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็นเครื่องเล่นที่มีตัวแชสซีแบบบาง ตัวแชสซีแบบบางเนี่ยดียังไงนะครับ ก็คือถ้าเรามีบางครั้งนะครับ เวลาเรารื้อตัวเครื่องเสียงเดิมออกเนี่ย มันจะมีพวกสายไฟระโยงระยางข้างหลังนะครับ ซึ่งทำให้ติดตั้งยาก แต่ว่าแชสซีแบบบางเนี่ยก็จะแก้ไขปัญหานั้นได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัวแชสซีบางเนี่ยก็Alpine เราออกแบบมารองรับกับตัวแอมจิ๋วของเราก็คือตัว KTA 450 นะครับ ตัวเนี้ยเมื่อติดตั้งรวมกันนะครับ นี่ก็จะได้ขนาดแชสซีปกติ แล้วก็เพิ่มกำลังวัตต์เข้าไปอีกนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องตัวแอมเนี่ยตอนหลัง วันนี้เรามาดูตัว W60 กันก่อน เรามาต่อไฟกันดูนะครับตัว W60 ตัวนี้ผมไม่ได้ต่อลำโพงนะครับ ก็จะไม่มีเสียง ตัว W60 เนี่ยเรา launch Alpine เรา launch ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ราคา 12,900 บาทนะครับเมื่อเริ่มสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับผมเลือกเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้เราจะเล่นไฟล์ที่เป็นวิทยุได้นะครับ แล้วก็รองรับUSB Media นะครับ มี 1 USB แล้วก็ยังมีตัว AUX AUX ก็มีเป็นไฟล์ภาพแล้วก็ไฟล์เสียงนะครับ AUX in เข้ามา นอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้เรายังรองรับกล้องมีกล้องหน้า 1 อัน กล้องหลัง 1 อันนะครับ มี output ที่เป็นไฟล์เป็น pre out เป็น pre out pre out ทั้งหมด 3 channel 4 โวลต์นะครับ ตัว iLX-W60 เนี่ยเราคงคุณลักษณะสมบัติเสียงของ Alpine ล้วนๆ เรามาดูกันว่า Setup เสียงนะครับทำยังไงผมเข้าเมนู Setup นะครับ เลือก Sound นะครับ เมื่อเริ่มต้นเนี่ยมันจะเข้าไปหน้า Setup แบบง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะเอาแบบที่มันดีขึ้นเราก็กดตัว Advanced นะก็จะมี Crossover มี PEQ มี Time Correction ให้เลือกนะครับ เข้าไป Crossover ก็สามารถเลือกในแต่ละย่านความถี่ตัดสัญญาณได้ PEQ ก็ไปปรับระดับความถี่ที่ชื่นชอบได้นะครับ ส่วน Time Correction เนี่ยเราก็ไปจัดระดับเวทีเสียงนะครับ ให้เวทีเสียงของคุณได้มาตรฐานที่ดีนะครับ คุณภาพเสียงก็จะดีนะครับ เรามาดูกันในส่วนของไฟล์ media บ้าง ตัว USB ตัวนี้เนี่ยรองรับไฟล์ที่เป็นไฟล์เพลง ไฟล์หนัง แล้วก็ไฟล์ภาพนะครับ ผมลองต่อ USB ก่อน ครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้ไม่ได้มีลำโพงก็จะไม่มีเสียงเพลงนะครับ ทีนี้ไฟล์หนัง อันนี้ไฟล์หนังที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยไฟล์หนังเรารองรับอะไรบ้าง เรารองรับ MP4 MOV WMV นะครับ ส่วนไฟล์เพลงเนี่ยเราก็จะรองรับ MP3 FLAC AAC WAV WMA นะครับ ส่วนไฟล์ภาพก็จะรองรับ JPEG BMP แล้วก็จุด GIF ทีนี้เราลองมาดูว่าเราจะเปลี่ยนหรือเราจะเลือกหนังยังไงได้บ้างสมมติผมกดที่นี่มาก็จะขึ้นไอคอนให้เลือกนะครับ ผมกดเลือก Search เมื่อกี้ขึ้นเราใช้ตัว Test Movie ผมลองเลือกตัว Just the way you are อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเลือกไฟล์หนังที่อยู่ใน USB ของเรา แล้วถ้าผมต้องการเปลี่ยนให้เป็น media อื่น เป็นหนังหรือว่าเป็นเพลงหรือว่าจะเป็นภาพยนตร์เป็นภาพเนี่ยผมก็กดเลือกตัวโหมดนะครับก็จะขึ้นไอคอนมาเพลงหนังภาพผมกดเลือกเพลง ก็จะเล่นนะครับ อันนี้เป็น นักร้อง เป็น นักร้องเป็นเพลงแล้วก็เป็นอัลบั้มนะครับ ถ้าในไฟล์ของคุณเนี่ยมีอัลบั้มภาพก็จะโชว์ตรงไอคอนตรงนี้ครับ ผมลองเลือกถ้าเป็นเพลงที่เป็นภาษาไทย มีเพลงภาชนะนะครับของ Triumph Kingdom ผมลองกดดู ก็อ่านฟอนต์ภาษาไทยได้นะครับ ขึ้นชื่อ นักร้องชื่อเพลงภาชนะแล้วก็อัลบั้ม Back to the Dojo City ส่วนตัวนี้ไม่มีอัลบั้มรูปก็คือจะขึ้นไอคอนโชว์เป็นรูปลำโพงกับรูป USB นะครับ ส่วนตัว AUX in เนี่ยใช้ทำอะไรก็ถ้าคุณมีตัวกล่องดิจิตอลทีวีหรือว่าเป็น Wi-Fi box ที่ต่อ AUX in เข้ามาเนี่ย มันก็จะแสดงผลตรงนี้ คุณก็สามารถดูทีวีดิจิตอลได้เล่น Wi-Fi ที่เป็น ผ่านตัวกล่อง Android Box อะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นผ่านเข้าเครื่องตัวนี้ได้นะครับ ก็ คุ้มครับ เสียงดี media ได้รองรับได้หลากหลายนะครับ ราคาเพียง 12,900 บาทนะครับ อยากให้ลองฟังกันนะครับ เครื่องเสียงของ Alpine ขอให้มีความสุขกับเครื่องเสียง Alpine ครับ ขอบคุณครับ